พยัญชนะไทยวันนี้นะคะ เอาไป3ตัวเลยค่ะคุณครูให้เด็กๆ3ตัวเลยนะคะ เป็นพยัญชนะที่มีหัวเข้า เห็นไหมคะ ตัวแรกก็คือผอผึ้ง ตัวที่2นะคะ คล้ายผอผึ้งมากเลยแต่หางมันยาวเขาเรียกตัวอะไรคะ ฝอฝาค่ะ และตัวสุดท้าย ยอยักษ์อ้าวไปดูนะว่าตัวแรกเป็นยังไงบ้าง ตัวแรกค่ะ ผอผึ้งเนาะผอผึ้งเนี่ยหัวอยู่ตรงข้างในนะคะ ด้านในแล้วก็มีภูเขาอยู่ตรงกลางนะนักเรียน ไปดูซิว่าผอผึ้งเนี่ยเขาออกเสียงยังไงนะ ใครรู้บ้าง ออกเสียงว่าผอค่ะ พูดตามสิคะ ผอ ผอ คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะผอผึ้งนะคะคำแรกก็คือผอผึ้ง ผอผึ้ง คำที่สองค่ะ รู้จักไหมเอ่ย ผอผลไม้ ผอผลไม้ คำสุดท้ายอุ้ยสวยจังเลยเนาะ ผอผม ผอผม วิธีการเขียนพยัญชนะผอผึ้งนะคะ เริ่มจากหัวค่ะ หัวอยู่ด้านในนะคะ วนออก ตรงลงมา ขึ้นเป็นภูเขาแหลมๆแบบนี้นะคะ ลงมาค่ะ แล้วก็ตรงขึ้นไป ตัวต่อมานะคะ ลักษณะคล้ายผอผึ้งเลย มันก็คือฝอฝานั่นเองค่ะ โอ้โห เหมือนกันมากเลยนะคะ เพียงแต่หางของฝอฝาเนี่ยเขาจะยาวขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาออกเสียงเขาก็จะออกเสียงว่าฝอ ฝอ คำที่มีพยัญชนะฝอฝานำหน้านะคะ มีเสียงฝอนำหน้าเนี่ยมีอยู่หลายคำเลย คำแรกค่ะ ฝอฝา ฝอฝา คำที่สองนะคะ ฝอฝน ฝอฝน คำสุดท้ายเลย ผู้หญิงคนนี้เขากำลังนอนอยู่เนาะ แล้วก็ฝันว่าได้ไปเที่ยวทะเล ก็คือคำว่า ฝอฝัน ฝอฝันนั่นเองค่ะ วิธีการเขียนพยัญชนะฝอฝาเหมือนผอผึ้งทุกอย่างเลยค่ะ เริ่มจากหัวก่อน ตรงลงมา วาดภูเขาตรงกลางขึ้นไปแหลมๆแบบนี้ แล้วก็ตรงขึ้นไปยาวๆเลยค่ะ ให้เลยหัวขึ้นไปนิดนึงนะคะ พยัญชนะตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าตัวยอยักษ์ หัวเขาอยู่ด้านในเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าหัวของเขาเนี่ยจะมีลักษณะโค้งๆเนาะ ด้านหน้าของตัวยอยักษ์เนี่ยเขาก็จะโค้งๆเป็นหยักๆนะคะ อ้าว ตัวยอยักษ์เขาออกเสียงว่ายังไงนะ ออกเสียงว่ายอค่ะ ยอ ยอ พูดตามเลยนะคะ ยอ คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะยอยักษ์ หรือว่าออกเสียงยอนำหน้านะคะ ก็คือคำว่า ยอยักษ์ ยอยักษ์ ยอยา ยอยา คำสุดท้ายค่ะ ยอยาย ยอยายค่ะ วิธีการเขียนพยัญชนะยอยักษ์ค่ะ เริ่มจากหัวนะคะ หัวอยู่ด้านในนะคะ วนโค้งออกมาด้านนอก แล้วก็โค้ง หยักเข้าไป แล้วก็หยักออกมาค่ะ โค้งตรงลงมา ตรงไปด้านหน้า แล้วก็ตรงขึ้นไปค่ะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยอยักษ์ค่ะ